นี่จะเป็นตัว วงจรรถเดินทางเดียวนะครับผมก็คือ อการทำงานก็คือบอร์ด อี เอส พี สองตัวจะทำการคุยกันแต่ว่าอยู่คนละฝั่งถนนนะครับ ออยู่คนละฝั่งของออย่างเช่นสะพานนะครับ ที่รถเลนเดียวก็จะอยู่คนละฝั่ง สะพานนะครับผมก็หลักการทำงานก็คือถ้ารถวิ่งผ่านตัวเซ็นเซอร์ตัวที่หนึ่งไฟสีแดงของทั้งสองฝั่งของสะพานก็จะติดนะครับผมแล้วก็ จนกว่ารถจะวิ่งไปชนกับเซ็นเซอร์ของอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ไฟสีเขียวถึงทั้งสองทางถึงจะติดอ่าเดี๋ยวเพื่อเป็นการอ่าบอกสัญญาณนะครับว่า ตอนนี้บนสะพานรถว่างแล้วให้อ่ารถขึ้นมาใช้งานได้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองทดสอบให้ดูนะครับ ปุ๊บโอเค สังเกตถ้าเราโดนตรงนี้สีแดงจะติด แล้วก็ถ้ารถมาโดนตรงนี้ สีเขียวจะติดอ่ะลองดูไหม ปุ๊บ ปุ๊บอ่ะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับผม ถ้ารถขึ้นมาจากอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งนี้ สีแดงก็จะติด แล้วรถก็วิ่งขึ้นบนสะพานไปอ่าโดนอีกฝั่งหนึ่งปุ๊บสีเขียวก็จะติดเป็นการบอกให้ อ่ารถขึ้นสะพานได้นะครับลองทดสอบให้อีกดูจากอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะทำงานได้ทั้งสองฝั่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ อยู่ที่ว่า รถจะขึ้นจากฝั่งไหนนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับผม